J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมุกนะคะ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการบูรณาการค่ะ เราเรียนเรื่องอะไรคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนโครงการกล้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันเราไปฟังคำคล้องจองกันก่อนเลยค่ะ
คำคล้องจองกล้วย กล้วยน้ำว้าสุก ปลูกทุกท้องถิ่น มีวิตามิน ถูกลิ้นถูกใจ ผลกล้วยน้ำว้า รักษาโรคไส ของโปรดเด็กไทย บดให้น้องกิน อีกหนึ่งรอบนะคะ คำคล้องจองกล้วย กล้วยน้ำว้าสุก ปลูกทุกท้องถิ่น มีวิตามิน ถูกลิ้นถูกใจ ผลกล้วยน้ำว้า รักษาโรคไส ของโปรดเด็กไทย บดให้น้องกิน
ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ฟังคำคล้องจองกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ อยากทราบไหมคะว่าต้นกล้วยของเราเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ถ้าอยากทราบแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเด็กๆ ส่วนที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ใต้ดินเด็กๆจะมองไม่เห็นนะคะ ส่วนนี้เขาเรียกว่ารากนะคะ ให้เด็กๆสะกดพร้อมครูมุกนะคะ รออากอรากรากนะคะ รากของต้นกล้วยจะอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ จะอยู่ใต้ดินเด็กๆจะมองไม่เห็นนะคะ อ่าส่วนต่อไป อ่าตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ นี่เลยสีเขียวๆตรงนี้เขาเรียกว่าลำต้นนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆสะกดคำว่าลำต้นพร้อมครูมุกนะคะ ลออำลำ ลออำลำ ตอโอนอตนไม่โทต้น ตอโอนอตนไม่โทต้น ลำต้น ลำต้น ลำต้นจะมีสีเขียวนะคะ เด็กๆ อ่า ต่อไป ส่วนนี้คืออะไรเอ่ย ใครรู้จัก ส่วนนี้คืออะไรคะ คือใบนั่นเองค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสะกดคำว่าใบกันนะคะ บอไอใบ บอไอใบ ใบของต้นกล้วยจะมีสีเขียวนะคะ เด็กๆ ใบตองนี้จะนำไปทำประโยชน์ได้มากมายเลยค่ะ อ่าต่อมาค่ะ เด็กๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักส่วนนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้เขาเรียกว่าเครือกล้วยนะคะ เห็นไหมคะ ในภาพจะเป็นสีเขียวนะคะ เครือเครือกล้วยก็คือผลกล้วยนั่นเองค่ะ เด็กๆ ถ้าผลกล้วยมีแค่หนึ่งผลจะเรียกว่าผลนะคะ แต่ถ้ามีอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีหลายมีหลายๆผลเลย เขาจะเรียกว่าหวีนะคะ แต่ถ้ามีหลายๆหวีซ้อนกันแบบนี้อยู่บนต้นแบบนี้เขาจะเรียกว่าเครือกล้วยนะคะ เด็กๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันค่ะ คอรอเอือเครือ กอลออัวยอกลวยไม้โทกล้วย เครือกล้วย เครือกล้วยนะคะ ส่วนนี้เขาเรียกว่าเครือกล้วยนะคะ ส่วนสุดท้ายเห็นไหมคะ สีม่วงๆตรงนี้อยู่ข้างล่างเครือกล้วยจะต่อกันเลย เขาเรียกว่าหัวปีค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะ หออัวหัว ปลอลออีปี หัวปี หัวปี อ่า ส่วนประกอบของกล้วยก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบ อะไรเอ่ยที่อยู่ข้างล่างมองไม่เห็นอยู่ใต้ดินเขาเรียกว่าอะไรคะ ส่วนนี้ เขาเรียกว่ารากนั่นเอง ต่อไปอะไรเอ่ยสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้คืออะไรคะ ลำอะไรคะ ลำต้น อ่า ส่วนต่อไปอะไรเอ่ยสีเขียวๆเด็กๆรู้จักแน่นอน ใบนั่นเอง ใบตองใช่ไหมคะ ต่อมานี่ค่ะ เป็นกล้วยหลายๆหวีแบบนี้เขาเรียกว่าเครือกล้วยนะคะ สุดท้ายที่ติดกับเครือกล้วยก็คือหัวปีหรือว่าปีกล้วยนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปแล้วเด็กๆอยากทราบไหมคะว่าเราจะมีวิธีการปลูกต้นกล้วยอย่างไรดี อ่า วิธีการปลูกต้นกล้วยก็ไม่ยากเลยค่ะ วันนี้ครูมุกมีภาพมาให้เด็กๆดู อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือต้นกล้วยเด็กๆเห็นไหมคะ เราต้องมีต้นกล้วยใช่ไหมคะ นี่เลยเหมือนภาพแรก ต่อไปเราก็จะใช้จอบนะคะ เด็กๆขุดดินให้เป็นหลุมค่ะ ขุดหลุมไว้นะคะ ต่อไปก็นำต้นกล้วยใส่หลุมค่ะ แบบภาพนี้เลยภาพที่สามนะคะ พอนำต้นกล้วยใส่หลุมแล้วก็กบค่ะ กบดินเห็นไหมคะ ก็จะไม่มีหลุมแล้ว แค่นี้เองวิธีการปลูกต้นกล้วยก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่ากล้วยมีกี่ชนิด กล้วยมีหลายชนิดมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆเคยทานกล้วยไหม กล้วยมีรสชาติยังไงคะ กล้วยมีรสชาติหวานใช่ไหมคะ นี่ถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็จะหวานแล้ว เพราะว่าเขาสุกแล้ว แต่ถ้าเป็นสีเขียวที่อยู่บนต้นแบบนี้จะยังทานไม่ได้นะคะ เพราะว่ากล้วยเขายังไม่สุก ถ้าเป็นสีเขียวก็คือกล้วยดิบนั่นเอง วันนี้ครูมุกมีกล้วยมาฝากเด็กๆ สี่ชนิดค่ะ ครูมุกคิดว่าเด็กๆน่าจะรู้จักกันดีนะคะ เราไปดูชนิดที่หนึ่งกันเลย อ่า ภาพนี้ค่ะเด็กๆ เขาเรียกว่ากล้วยน้ำว้านะคะ ภาพนี้ค่ะ กล้วยน้ำว้านี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ เด็กๆ กล้วยน้ำว้าเขาจะมีผลที่อวบๆหน่อย แล้วก็ไม่ยาวมากนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตดีๆ กล้วยแต่ละชนิดผลของเขาจะไม่เหมือนกันเลย เห็นไหมคะ กล้วยน้ำว้าก็ผลเขาจะอวบๆหน่อยไม่ยาวมาก ต่อไปค่ะ กล้วยเล็บมือนางค่ะ นี่ภาพที่สองคือกล้วยเล็บมือนางค่ะ เด็กๆ กล้วยเล็บมือนางผลเขาจะผอมๆค่ะ เล็กๆ แล้วก็จะยาวๆ มันจะต่างกับกล้วยน้ำว้านะคะ อันนี้จะอวบๆนะคะ แต่ว่ากล้วยเล็บมือนางจะผอมๆค่ะ เรียวๆนะคะ อืม ต่อมาชนิดที่สามก็คือกล้วยหอมค่ะ อ่า กล้วยหอมชนิดนี้จะมีขายที่ในเซเว่นนะคะ เด็กๆเคยทานกันไหมเอ่ย กล้วยหอมเขาจะมีผลที่ใหญ่นะคะ เด็กๆ แล้วก็ผลเขาจะค่อนข้างเรียวยาวมากเลย เป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ กล้วยหอมผลของเขานะคะ ต่อมาสุดท้ายคือกล้วยไข่ค่ะ เด็กๆ กล้วยไข่ผลของเขาก็จะผอมๆ แต่ไม่ผอมเท่ากล้วยเล็บมือนางนะคะ อ่า กล้วยไข่กับกล้วยน้ำว้าจะคล้ายคลึงกัน แต่ว่ากล้วยไข่เนี่ย ผลของเขาจะผอมกว่า แล้วก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ อ่า ต่อไปนะคะเด็กๆ เราก็จะไปฝึกอ่านออกเสียงคำที่มีสระไอนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องกล้วยกันไปแล้วนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำในหนังสือกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านออกเสียงสระไอกันก่อน ให้เด็กๆพูดตามครูมุกด้วยนะคะ ช่วยครูมุกออกเสียงด้วยนะคะ อ่ะ คำแรกค่ะ ไหนะคะ หอไอไห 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 คำต่อไปค่ะ ไฟค่ะ ฟอไอไฟ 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 คำต่อไปค่ะ คำว่าไอนะคะ อไอไอ อไอไอ อไอไไอ คำต่อไปค่ะคำว่าไส้นะคะ สะกดตามครูมุกด้วยนะคะสอ ไอ ใส ไม้โท ไส้ สอ ไอ ใส ไม้โท ไส้ สอ ไอ ใส ไม้โท ไส้ อ่าคำต่อมาเลยค่ะเด็กๆคำว่าไม้นะคะมอไอ ไม้ไม้โท ไม้ มอไอ ไม้ไม้โท ไม้ มอไอ ไม้ไม้โท ไม้ คำต่อไปค่ะคำว่าไก่นะคะกอไอไก่ไม้เอกไก่ กอไอ ไก่ไม้เอกไก่ กอไอ ไก่ไม้เอกไก่คำต่อไปคำว่าไข่ค่ะขอไอ ไข่ไม้เอกไข่ ขอไอ ไข่ไม้เอกไข่ ขอไอ ไข่ไม้เอกไข่คำสุดท้ายค่ะคำว่าไข่นะคะขอไอไข่ ขอไอ ไข่ ขอไอ ไข่ อ่าเราก็ได้อ่านออกเสียงสระไอกันไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือกันค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือร่องรอยการเรียนรู้ขึ้นมาค่ะหน้าปกของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะเด็กๆหยิบหนังสือร่องรอยการเรียนรู้ค่ะหน้าปกจะเป็นสีเขียวนะคะแล้วเปิดมาหน้าที่ห้าสิบแปดค่ะนี่ค่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ห้าสิบแปดนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาให้เด็กๆทำอะไรเอ่ยในหน้านี้นะคะ เขาให้เด็กๆเติมคำที่ผสมสระไอลงในช่องสี่เหลี่ยมเมื่อกี้เราได้อ่านกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะอ่า คำแรกค่ะ สอไอใสไม้โทไส้ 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 คำต่อไปค่ะ
กอไอไก่ไม้เอกไก่ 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 คำต่อไปค่ะ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ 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 คำสุดท้ายค่ะ ดอไอได ดอไอได อ่า เรามาเติมกันค่ะ อ่า คำนี้ เขามีคำว่าบันมาให้ ให้เด็กๆนำคำว่าไดมาเติมค่ะ ดอไอได อ่ะ ให้เด็กๆเติมลงไปค่ะ สระไอแล้วก็ดอเด็กนะคะ บันได บันได อีกหนึ่งรอบนะคะ บันได บันได อ่า คำต่อมาค่ะ ให้เด็กๆดูรูปซิอะไรเอ่ย ภาพนี้ที่ครูมุกชี้อะไรคะ ไก่ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนำคำว่าไก่มาเติมค่ะ สระไอนะคะ แล้วก็กอไก่ค่ะ กอไอไก่ไม้เอกไก่ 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 อ่า มีไก่แล้วก็มีอะไรคะเด็กๆ มีไข่ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเติมสระไอลงไป แล้วก็ขอไข่ค่ะ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ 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 อ่า คำสุดท้าย เด็กๆดูซิ อันนี้คืออะไรเอ่ย ขนมอะไรคะ ทำมาจาก กล้วยด้วย ขนมอะไรเอ่ย ขนมใส่ไส้ค่ะ ให้เด็กๆนำคำว่าไส้มาเติมค่ะ สระไอค่ะ สอเสือ แล้วก็ไม้โทค่ะ เด็กๆ อ่า สอไอใสไม้โทไส้ สอไอใสไม้โทไส้ อ่า หน้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาค่ะ นี่ค่ะ คือใบงานค่ะ หยิบใบงานขึ้นมาเลย นี่นะคะ ใบงานหน้าแรกจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าครูมุกจะให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวครูมุกจะพาเด็กๆระบายสีนะคะ หน้านี้เขาให้เด็กๆดูภาพสวนกล้วย แล้วช่วยระบายสีคำที่ผสมสระไอค่ะ เรามาดูคำแรกค่ะ ฟอไอไฟ มีสระไอไหมคะ มีสระไอให้เด็กๆเติมลงไปค่ะ ระบายสีลงไปเลยอ่ะ ฟอไอไฟ สะกดตามด้วยค่ะ ฟอไอไฟ คำแรกเรียบร้อยแล้ว คำต่อไปค่ะ มีสระไอไหมเอ่ย มีใช่ไหมคะ อ่า ระบายสีลงไปค่ะ ขอไอไข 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 ระหว่างระบายสีให้เด็กๆสะกดตามด้วยนะคะ ขอไอไข อ่า เรียบร้อยแล้ว คำต่อมา กอไอไก่ไม้เอกไก่ มีสระไอไหมคะ มีสระไอด้วย ให้เด็กๆระบายสีลงไปค่ะ กอไอไก่ไม้เอกไก่ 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 นี่ค่ะ อ่า คำต่อมา คำนี้มีสระไอไหมคะ มีใช่ไหมคะ อ่ะ มอไอ ไม้ไม้โทไม้ อ่ะ มอไอ ไม้ไม้โทไม้ อ่ะ ให้เด็กๆระบายสีลงไปค่ะ อ่า คำต่อมา คำนี้มีสระไอไหมคะ ไม่ ไม่มีหรือว่ามีเอ่ย มีนะคะ อ่า ให้ระบายสีลงไปค่ะ สอไอใสไม้โทไส้ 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 อ่า เติมลงไประบายลงไปค่ะ อ่า ครูมุกลืมคำนี้ไปเลย คำนี้มีสระไอไหมคะ ไม่มี อันนี้คือสระไอไม้ม้วนนะคะ เราไม่ต้องระบายสีนะคะ อ่า คำต่อมา หอไอไห มีสระไอไหมคะ อ่า มี ให้ระบายสีลงไป ระบายเลยค่ะ หอไอไห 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 อ่าคำต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ ออะไรคะ อไอไอ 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 ระบายสีเลยค่ะ อ่าส่วนสองคำนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่ใช่นะคะ เราไม่ต้องระบายสีนะคะ อ่าแบบฝึกหัดของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกทบทวนอ่านออกเสียงด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ สวมแมสด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ